เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหารกับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ วันนี้เราจะพามาชมชอบชิมกันที่ร้านอาหารอยู่ท่ามกลางของบรรยากาศชาวต่างประเทศในเมืองไทยมากมายทีเดียวนั่นก็คือซอยสุขุมวิท สามสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ เดินทางมาจากปากซอย สวัสดีมาจนสุดซอยและเลี้ยวขวามาหน่อย ก็จะเจอร้านอาหารที่ชื่อว่าร้านเสือนอนกินชื่อดีนะคะเจ้าของร้านเขาบอกว่าหลายหุ้นส่วนแต่ทุกคนปีเสือหมดเลยเลยเป็นเสือนอนกิน ร้านนี้เนี่ยมีความแปลกแล้วก็มีเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องราวของการนำอาหารประจำแต่ละท้องถิ่นมานำเสนอเป็นเมนูในร้านอาหารนี้ เขาจะคัดสรรวัตถุดิบ แล้วก็เรื่องของเมนูให้มีความเฉพาะเจาะจงในแต่ละภูมิภาคในแต่ละท้องถิ่นนั่นเองนะคะ โดยใช้วัตถุดิบเป็นอย่างดีทีเดียว เมนูที่นี่น่าสนใจหลายเมนูทีเดียวและรสชาติอาหารอร่อยใช้ได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งยามค่ำคืนหลายๆคนชอบมานั่ง ทานอาหารไปแล้วก็จิบเครื่องดื่มไปนะคะ วันนี้จะพามาชิมกับเมนูแรกของเราจะเป็นเมนูชื่ออะไรคล้ายๆคนในเครื่องแบบประมาณนั้นนะคะ จะเป็นเมนูอะไรไปติดตามชมกันค่ะ
จากบ้านที่พักอาศัยใจกลางเมืองถูกดัดแปลงเป็นร้านอาหารในบรรยากาศโปร่งโล่งนั่งสบาย มีทั้งส่วนภายในร้านที่เปิดแอร์เย็นๆ และภายนอกที่เป็นสนามหญ้าตกแต่งในสไตล์เรโทรที่มีชุดเก้าอี้เก๋ๆหลายๆแบบให้เลือกนั่งได้ตามใจชอบ แต่ที่ดูจะสะดุดตาที่สุดก็คือการตกแต่งร้านด้วยเสือตามชื่อของร้าน ซึ่งชื่อร้านเสือนอนกินนี้ก็มีที่มาจากการที่หุ้นส่วนของร้านทุกคนล้วนแล้วแต่เกิดในปีขาน แล้วยังมีความเห็นพ้องต้องกันอีกว่า อยากให้เป็นเสมือนห้องรับประทานอาหารของครอบครัว รสชาติเหมือนแบบที่ทำกินกันเองที่บ้าน จึงกลายเป็นที่มาของชื่อร้านเสือนอนกินนั่นเองค่ะ
ร้านเสือนอนกินก็เปิดมา ห้า ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองห้าห้าสอง นะครับ ก็จุดเริ่มต้นก็คือจริงๆก็มีเพื่อน ห้า คนนะครับ รวมตัวกัน ครับ ก็อยากเปิดร้านอาหาร ก็อยากให้บรรยากาศร้านก็เป็นแบบเหมือนเพื่อนมาเที่ยวบ้านกันได้ชิมอาหารของฝีมือคุณพ่อคุณแม่นะครับ ให้อยากให้เป็นกันเองมากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ ก็อยากเสนอเมนูอาหารในร้านนะครับ จะเป็นเมนูที่มาจากท้องถิ่น ตามต่างจังหวัดบ้านเราเนี่ยแหละครับ
คุณกอล์ฟเจ้าของร้านยังเล่าให้เราฟังว่า รายการอาหารเกือบทั้งหมดของร้านล้วนเกิดจากความตั้งใจ ที่จะให้รสชาติอาหารในแบบท้องถิ่นบ้านเราเป็นตัวชูโรง อย่างเมนูแนะนำรายการแรกของวันนี้ ต้มผู้กอง ก็ถือเป็นเมนูเด็ดขึ้นชื่อของจังหวัดอ่างทอง ที่มองเผินๆแล้วเหมือนแกงจืดผักกาดดองใส่กระดูกหมู แต่เมื่อชิมดูจะรู้ว่ารสชาติแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ถือได้ว่าแปลกแต่ลงตัว ด้วยมีรสชาติความจัดจ้านของพริก และน้ำส้มเพิ่มเข้าไป ครบรสทั้งเผ็ด เค็ม เปรี้ยวกำลังดี แถมยังมีซี่โครงหมูสุดแสนจะเปื่อยนุ่ม ที่ติดด้วยกระดูกอ่อนกรุบๆ กับผักกาดดองกรอบๆ ซดน้ำซุปแล้วคล่องคอโล่งจมูก ซึ่งส่วนที่ทำให้ชื่ออาหารสะดุดหูและรสชาติแตกต่างออกไปอย่างนี้ เล่ากันในอ่างทองว่ามีที่มาจากร้านข้าวต้มร้านหนึ่ง ตักแกงจืดให้ผู้กองที่แวะมาทาน โดยที่วันนั้นในร้านไม่มีเมนูอาหารเผ็ดเลย แต่ผู้กองอยากทาน จึงขอให้คนขายปรุงรสแกงจืดถ้วยเดิมให้จัดจ้านสะใจ พอยกมาเสิร์ฟ ลูกค้าคนอื่นเห็นนายตำรวจรายนี้ซดน้ำซุปอย่างเอร็ดอร่อย จึงสั่งบ้าง เอาต้มแบบผู้กอง เรียกไปเรียกมาจึงกล่อนเหลือแค่ต้มผู้กอง อันเป็นที่มาของชื่อต้มรสแซ่บเมนูนี้ อย่างทุกวันนี้นั่นเองค่ะ รู้จักเมนูสูตรเด็ดจากจังหวัดอ่างทองกันไปแล้ว วันพรุ่งนี้จะมีสูตรเด็ดของดีจากท้องถิ่นไหนมาฝากกันอีก ต้องติดตามกันต่อกับรายการครัวอาเซียนในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณเปิ้ลกำลังกังวลเรื่องทำอาหารไม่เป็นนะคะ พี่อยากแนะนำค่ะ สิ่งสำคัญก็คือวัตถุดิบค่ะ
เนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ยต้องสดสะอาดไม่มีกลิ่น เนื้อสีชมพูใสนะคะ ผ่านการตรวจยาปฏิชีวนะ และเนื้อหมูผ่านการตรวจสารเร่งเนื้อแดงด้วยค่ะ
ก็เพราะว่า ซี พี เขามีระบบการเลี้ยงแบบปิดค่ะ มีการผลิตที่ครบวงจร แพ็คมาเป็นอย่างดีจึงสะอาด เนื้อหมูเนื้อไก่สดสะอาดจาก ซี พี